สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ในเพจคนไทยในอินเดีย แล้วก็ช่อง YouTube คนไทยในอินเดีย by สะใภ้แคชเมียร์กับไอรีนคนเดิมค่ะ Eid mubarak นะคะ สุขสันต์วันอีดนะคะ ทุกคนวันนี้เป็นวันอีดนะคะ ของชาวมุสลิมทั่วโลกค่ะ รวมถึงชาวแคชเมียร์ด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเฉลิมฉลองวันอีดกันค่ะ แต่วันอีดปีนี้เราไม่สามารถที่จะออกนอกบ้านไปเฉลิมฉลองร่วมแจมกับญาติญาติหรือญาติพี่น้องได้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็จะเฉลิมฉลองกันภายในครอบครัวค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคนแคชเมียร์นะคะ ชาวมุสลิมที่นี่เขาทำการเฉลิมฉลองวันอีดกันยังไง แล้วเราก็จะมารับประทานอาหารร่วมกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆทุกคนและนี่ก็เป็นอาหารของคนแคชเมียร์นะคะ เราเรียกว่าวัสวานค่ะ เราเอาไว้ทานในช่วงเทศกาลสำคัญต่างๆนะคะทุกคน เดี๋ยวจะให้แฟนไอรินแนะนำว่า มีเมนูอะไรบ้างที่เราจะทานกันในวันนี้นะคะ
Kebab,
Tabak maaz,
Tabak Maaz,
Rogan Josh,
Rogan Josh,
methi.
Methi.
तले या म्योन जेडो दाता।
โอเค มานะคะทุกคนเพื่อนๆมาทานอาหารกลางวันด้วยกันช่วงบ่าย 3ค่ะ
मेथी
เป็นการฉลองอีสนะคะทุกคนของชาวมุสลิมที่นี่นะคะ เราก็จะรับประทานอาหารร่วมกันแบบนี้ล่ะค่ะ มานะคะ มาทานด้วยกันจ้า
तुलो छो
อาหารที่พวกเราทานจะเป็นวัสวานนะคะ เป็น อาหาร recipe ขึ้นชื่อของชาวแคชเมียร์นะคะ ที่ทำจากเนื้อแกะนะคะทุกคน
वले मे क्या प्रॉब्लम कामे यी छु।
หน้าตาก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะคะ คนมุสลิมที่นี่นะคะ เราจะทานข้าวด้วยมือค่ะ เหมือนคนไทยสมัยรุ่นคุณทวดเลยนะคะ ทุกคนที่เราจะทานอาหารด้วยมือ ไอรีนว่ามันได้อรรถรสไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ค่ะเพื่อนๆทุกคนคะ ตอนนี้พวกเรานะคะก็รับประทานอาหารกลางวันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ค่ะต่อไปนะคะก็เป็นการพักผ่อนตามอัธยาศัยของแต่ละบุคคลนะคะ ใครที่อยากละหมาดสวดมนต์นะคะ ก็ทำไปนะคะ ใครที่อยากจะ enjoy นะคะเซลฟี่นะคะ หรือทำอะไรนะคะ ก็แล้วแต่เลยค่ะตอนนี้นะคะ ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ของไอรีนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไอรีนในช่องคนไทยในอินเดีย by สไปแคชเมียร์ในช่อง YouTube นะคะ แล้วก็เพจคนไทยในอินเดียใน Facebook Page ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ